น พี่สามคน สามคนสามคนสามคน พี่หนูเห็นหนูเห็นความสำเร็จหนูไหม พี่ไลฟ์สตรีมอยู่
ไอ้ทีม
พี่ live stream อยู่
ช่อง
stream สี่ stream สี่ stream สี่โอ้ my god stream
เข้ามาดู
สี่ stream อีสี่ เมื่อไหร่มันจะเข้ามากันสักทีเนี่ยออกไปแล้วก็ให้มันทุบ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 ก็เข้ามา เพื่อ
อื้อหือแหลกจังวะ
หนูอยากเป็น murder มากเลย murder ที่มันมันแต่พี่เล่น murder โคตรกระจอกอ่ะเอ้ยเริ่มละห้าสี่
คนคนมันน้อย
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
นี่อยู่สีอะไร
เริ่มแล้ว หนูอยู่สีที่ลองกดแท็บดิหนูอยู่สีเหลืองเอ้ยหนูอยู่สี
แดง
หนูอยู่สีอะไรวะ เอ่อหนูอยู่สีฟ้า
สีเขียว
พี่อยู่สีเขียวอ๋อ หนูเห็นพี่แล้ว
มาหามาฐานพี่ ฐานไฟฟ้า เมฆนั้น
โอ้ดูอะไรสามารถต่อไปหาพี่ได้
เมฆเมฆเมฆ ต่อ
อะไร
ต่อเมฆต่อข้างมาหาพี่ห้ามต่อไปกลาง
เออแบบนั้นหนูขอคุมเตียงก่อน
เอาเอาไว้ปั๊มฐานเมฆอะ ไว้ปั๊มของ
พี่
Please on the chain
ไม่ได้ตรงนี้ก็ตรงนี้ โอ้ยนี่มาแล้ว
พัดฝอยทองเพื่อนมาแล้ว เจ็ด อยู่แน่ แน่
นะ
เพื่อนมาดูแล้วเมฆ
ใครมาดู
เพื่อนพี่
พี่ไอศครีมเหรอ
ใช่ใช่ พี่แหละ แม่งโคตรแหลกเลย
โอ้ย ผ่านจริงๆเลยเนี่ย เห็นพี่ตอบ
เน็ตจะวาบว่ะ โอเคสวัสดีดูหนึ่งคนด้วย
จะต่อตรงไปหาพี่เลย
ห้ามต่อไปกลางนะ เดี๋ยวฐานนั้น
เออหนูเห็นพี่แล้ว
อย่าตีพี่
พี่เห็นสีฟ้าไหมที่ต่อน้ำเงินมากลางอ่ะ พี่เห็นไหม
เอาไง
นี่อยู่นั่นแหละ อยู่ตกเมื่อกี้ไง
อ้าวอยู่สีน้ำเงินไม่ใช่หรอพี่อยู่สีเขียว
เออใช่พี่เพิ่งรู้แหละ
ต่อมาหาพี่เหรอ ใครตายแล้ววะ ตกตก ทำไมพี่ไม่เห็นเมฆเลย อ๋อ เมฆ มันจะหลุดวะ เมฆหลุด อืม อืมเมฆหลุด ใช่ ปลาแตกแล้ว อือหือแพ้เลย แพ้ เดี๋ยว เมฆหลุดว่ะ แท็กทีมเว้ย เล่นแท็กทีม แท็กทีม โอเคฮะเดี๋ยวก็เจอกันมอเดอร์ สีชมพู ใช่ สกินก็ J E R เก่งเก่งเก่งทุย เก่งเอาขนาดเนี้ย อืมบัดเดียวหนึ่งสองคนด้วย เชีย ดึงให้แอด ทำไมให้แอดมันไม่ได้วะ มักมันเหรอวะ น่าจะออกแล้ว เชี่ย ใครวะ หัวมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อเนี่ยเกือบ เล่นได้ยัง แหละนะเนี่ย กระดาษคุยคุยรีซอสแพ็ค เมื่อกี้ร้อยสี่สิบเอาเป็นร้อยห้าสิบ สบาย ที่ การคำนวณปีหน้า ใช่ นานจังวะ ใช่ ให้ด่านเนี้ย ด่านเนี้ย เจอกันที่เรียบสอง มียศเลย โอเค อืม ใช่ เพลงอ่ะ อืม ต้องเก่ง โม โมโบต้องเก่งเก่ง เพื่อนเราต้องเก่งเก่ง แบบนั้น อืม ตาย
ของเธอและฉัน แค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกิน แต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำที่ได้โดนสะกดเอาไว้ ไม่มีเธอและฉัน ไม่มีวันเหล่านั้น และไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอมาคราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมา อย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้
อ๋อ แหลก
จะขอเธอกลับมา อย่าให้ไปรักใคร I wanna tell you about something that we should be together But there's someone that be there just break me down forever นึกถึงเธอมาตั้งแต่นอนอีกเจ้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When it's all every day from my heart that I wanna play team with you oh baby ไม่คิดถึงแต่เรื่องนี้ทั้งคืน Take me when I try to get up ตอนตื่น แค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่น ได้แค่ได้แค่ get night แล้ว now หรือเปล่า Baby I get you off my sweetheart Don't you know I think that it's no beautiful ขาดไปก็มันจะตายแต่เกียรติกายไม่ค่อยสบายจะทำยังไงเหมือนก่อน
อ๋อ
เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมา อย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อ
ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะ ขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร I wanna tell you about something that we should be together But there's someone that be there just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในตอนเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When you shine like every day for my heart and I wanna play down with you oh baby ไม่คิดถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน
มาทำ
Make you wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้แค่เกตหาแล้วนั่งลงเดินฝืน Baby I forget you all my life each had that you know thing that are beautiful แค่เธอจะไปก็เหมือนจะตายตะเกียกตะกายไม่ค่อยสบายจะทำยังไงเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
เอาเป็นว่า
ว่าแม้เข็มของนาฬิกายังไม่มีวันจะเดินกลับมาทุกครั้งทุกคราที่เคยจดจำนั้นทำให้ช้ำเหลือเกินแม่ยาเมื่อเช้าไกลหน้าหนาวกินแต่ข้าวกับค้างคาวไม่มีเธอถึงกับเบลอโออยากเจอเธอเหลือเกิ
เปรียบกับด้ามปากกาที่หาไม่เจอต้องเพ้อ
น
ละเมอนะเออเจ้าเธอจะรู้ตัวไหมเฮ้อ
ไม่เฮอ
เหมือนจะเบลอ
แสงในยามเช้าเคยงดงามในหน้าหนาวไม่อยากให้เธอต้องไปกับเขาถ้าจะไม่ทำให้ใครต้องร้าวรานไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
เจ้าดอก
ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
แหลก ใช่ไหมโอเคบ๊ายบาย